อืม พวกนายคิดว่าความต่างแบบไหนเหรอ ส่งผลต่อความรักน่ะ
สังคมต่างไง ลองคิดดูสิ ถ้าเราเรียนเอกชน ส่วนแฟนน่ะเรียนรัฐบาล แบบนี้เพื่อนคนละสไตล์ สังคมมันคนละแบบ มีปัญหาต่อความรักแน่นอน แต่เราว่าน่าจะเป็นฐานะนะ คิดดูสิ ถ้าแฟนเราเป็นดอกฟ้า แล้วเราเป็นแค่หมาวัดอะแค่นี้ก็เอื้อมไม่ถึงแล้ว แล้วไหนจะครอบครัวเขาอีก โอ้ยแค่คิดก็ปวดหัวแล้วเนี่ย
โอ้โห ดาวพระศุกร์สวรรค์เบี่ยงเพียงสายลมไปอีกด่ามาเก่งเนาะ เออ งั้นฉันขอตอบว่าอายุก็แล้วกัน เพราะถ้าเกิดแบบวัยห่างกันมากๆเนี่ยนะ ความคิดเอ่ยค่านิยมเอ่ยอุ้ยมันก็ต่างกันน่ะ เข้ากันไม่ได้อยู่แล้ว จูนกันยาก
แต่เราว่านะ ถ้าเราหาตรงกลางของกันและกันเจอเนี่ย ฉันคิดว่าความต่างมันไม่ใช่อุปสรรคต่อความรักหรอก แล้วน้องๆนะครับ คิดว่าความต่างแบบไหนส่งผลต่อความรักมากกว่ากัน